ครั้งก่อนผมได้รีวิวไฟฉาย Olight Oclip และ Olight Oclip Pro ไป คลิปนี้จะพามาดูตัวใหม่ Olight Oclip Ultra ในเรื่องของขนาดตัว Ultra เขาจะมีความใหญ่ขึ้นกว่าตัว Pro นิดนึง แล้วก็จะมีความเป็นทรงสี่เหลี่ยมมากกว่า ทีนี้จะเห็นว่าตัว Pro และตัว Ultra เนี่ยเขามีหลอดไฟ สาม หลอดเท่ากัน แต่ว่าไฟจะไม่เหมือนกัน อย่างไฟสปอตไลท์ของตัว Ultra เขาจะสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ลูเมน ซึ่งตัว Pro เนี่ยจะสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ เวลาปรับความสว่างก็กดปุ่มค้างไว้ได้เลย ต่อมาเราจะเลื่อนไปที่โหมดแสงกว้าง ตัว Ultra จะให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ ลูเมน แต่ว่าตัว Pro เนี่ยจะสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมน และสุดท้ายในตัว Pro โหมดที่ สาม เขาจะเป็นไฟสีแดง ส่วนของ Ultra จะมาในรูปแบบแสง ยู วี เอาไว้ตรวจเช็คธนบัตรหรือว่าตรวจเช็คความสะอาดก็ได้ ก็อย่างที่เห็นถ้าในเรื่องแสงไฟเนี่ยไม่ได้ต่างกันมาก ยกเว้นตัว Pro ที่มีไฟสีแดงส่วนตัว Ultra จะเป็นแสง ยู วี แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกัน คือ Ultra เขามาในวัสดุชนิดใหม่ที่เรียกว่า โอ เอ แอล เป็นอลูมิเนียมอลลอยเฉพาะของทาง Olight ซึ่งแข็งแรงกว่าเดิมเกือบ สอง เท่า ตัว texture ของผิววัสดุทั้งสองรุ่นนี้เขาก็เลยจะมีความแตกต่างกันไปด้วย และอีกจุดที่สัมผัสได้คือตัวคลิปของตัว Pro เนี่ยเขาจะมาเป็นเส้นๆแบบนี้ ซึ่งทำให้เวลาเราจับเนี่ยมันยังมีความลื่นหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าตัว Ultra เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบตารางสี่เหลี่ยมทำให้จับแล้วมีความหนืดไม่ลื่น ส่วนการชาร์จแบตเหมือนเดิมมาในพอร์ตชาร์จ Type C โดยรวมผมชอบตัว Ultra มากด้วยความที่เขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามีความเท่มีความบึกบึนมากขึ้น สุดท้ายจะบอกว่า Olight เนี่ยเขามีโปรอยู่เรื่อยๆ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ที่ Olight Thailand